สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีม PSV ช่วงคืนนี้เวลาตี 3กันนะครับ เรื่องที่1นะครับเกมคืนนี้นะครับได้รับการยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่จบอยู่ในอันดับที่1ก็จบอยู่ในอันดับที่2แน่นอนนะครับโดยรอบ16ทีมสุดท้ายเลกที่2นะครับจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับหากลิเวอร์พูลจบในอันดับที่1ของตารางได้นะครับก็จะได้รับเงินรางวัลมากกว่าอันดับที่2ประมาณ 232,000 ปอนด์นะครับโดยเกมคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับต้องการอีกแต้มเดียวนะครับลิเวอร์พูลก็จะจบอยู่ในอันดับที่1ของตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสทันทีนะครับ เรื่องที่2นะครับนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้เพราะเจ็บอยู่เหลืออีกแค่2คนเท่านั้นก็คือโชต้าและเคอร์ติสโจนครับส่วนโกเมสกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พร้อมลงแข่งในเกมคืนนี้และเนื่องจากลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับอาร์เน่อ ชล็อตจึงพักผู้เล่นหลักหลายคนในเกมคืนนี้นะครับโดยมีผู้เล่นถึง9คนเลยนะครับที่ไม่ได้เดินทางไปแข่งกับทีม PSV ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับผู้เล่นทั้ง9คนที่ไม่ได้เดินทางไปแข่งนั้นประกอบไปด้วย1อลิซง2ซาร่า3ฟานได 4ไลอันกาเฟนแบก5อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์6โซบอสไล7โคนาเต้8เทนอาโนและ9ดีอาร์ตนะครับเรื่องที่3นะครับเกมคืนนี้ยังคงเป็นเกมที่มีความสำคัญสำหรับทีม PSV นะครับเพราะ PSV ยังพอมีลุ้นได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องไป Play Off หลังตอนนี้ PSV อยู่ในอันดับที่19ของตารางโดยมีคะแนนทั้งหมด11คะแนนขณะที่ทีมอันดับที่7อย่างอตาลันตามี14คะแนนนะครับและอันดับที่8อย่างเลเวอร์คูเซ่นมี13คะแนนครับเรื่องที่4นะครับเกมนัดล่าสุดของทาง PSV นะครับพวกเขาชนะทีม NAC Breda มาด้วยสกอร์3-2 ทำให้พวกเขายังคงเป็นจ่าฝูงของลีกเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับปีเตอร์บอสผู้จัดการทีม PSV ต้องขาดผู้เล่นหลักลงเล่นในเกมคืนนี้หลายคนเลยนะครับโดยตั้งแต่ PSV ที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้นั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คนก็คือ1มาลิกทิวมันนะครับ2ไลอันฟามิงโก3อดาโมนากาโลและ4เซอร์จิโยเดสนะครับ เรื่องที่5นะครับเกมคืนนี้นะครับถือเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำของกัคโปนะครับเนื่องจากกัคโปได้กลับไปเล่นที่สโมสรบ้านเกิดอีกครั้งนะครับซึ่งทีม PSV เป็นสถานที่ที่พัฒนาเขาขึ้นมาจนกลายเป็นนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับกัคโปลงเล่นให้กับทีม PSV ชุดใหญ่ขณะอายุได้ 18 ปีโดยลงเล่นให้กับทีม PSV ไปทั้งหมด 158 เกมก่อนย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเวลาต่อมาด้วยค่าตัวประมาณ 37 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2023 นะครับในช่วงเวลาที่กัคโปอยู่กับ PSV นะครับกัคโปยิงไปทั้งหมด 55 ประตูนะครับไม่ใช่ครับกัคโปยิงไปทั้งหมด 50 ประตูและทำไป 55 แอสซิสต์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับกัคโปยังคว้าแชมป์ดัชคัพร่วมกับทีม PSV ได้อีก 2 สมัยในปี 2022 และปี 2023 นะครับ เรื่องที่ 6 นะครับที่ผ่านมานะครับอาร์เน่อ ชล็อตเคยคุมทีมฟุตบอลลงแข่งกับปีเตอร์บอสผู้จัดการทีม PSV มาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง โดยชล็อตชนะบอสแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับโดยสรุปแล้วนะครับชล็อตเคยคุมทีมฟุตบอลลงแข่งกับทีม PSV มาแล้วทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกัน โดยชนะ 3 ครั้งเสมอ 3 ครั้ง และแพ้ PSV 3 ครั้งนะครับโดยทีมที่ชล็อตคุมไม่สามารถทำประตูได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและ 4 เกมเยือนล่าสุดที่ชล็อตคุมทีมลงแข่งที่สนามฟิลิปสเตเดียมชล็อตพาทีมมาชนะคู่แข่งได้ 2 เกม โดยเกมเยือนสนามฟิลิปสเตเดียมครั้งล่าสุดชล็อตพาทีมเฟเยนอร์ดนะครับมาเสมอกับทีม PSV ไปด้วยสกอร์ 2-2 เมื่อเดือนมีนาคมปี 2024 และตอนสมัยเป็นนักฟุตบอลนะครับชล็อตเคยลงแข่งกับทีม PSV มาแล้วทั้งหมด 17 ครั้ง เขาชนะ PSV 2 ครั้ง และยิงได้ 2 ประตูเมื่อลงแข่งกับ PSV ตอนเป็นนักเตะนะครับเรื่องที่ 7 นะครับผู้ตัดสินหลักในสนามของเกมคืนนี้ก็คือโทเบียส สตีเลอร์นะครับผู้ตัดสินจากเยอรมันนะครับโดยที่ผ่านมาสตีเลอร์ลงทำหน้าที่ตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งมาแล้วทั้งหมด 2 เกม ซึ่งลิเวอร์พูลชนะได้ทั้ง 2 เกมซีซั่นที่แล้วนะครับสตีเลอร์แจกใบเหลืองไปทั้งหมด 12 ใบในเกมแชมเปี้ยนลีกในเกมนะครับที่ทีมเฟเยนอร์ดลงแข่งกับทีมลาซิโอนะครับส่วนผู้ตัดสิน VAR ก็คือโซเลนสต็อกนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เน่อ ชล็อตกันนะครับ เรื่องที่1นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขามีความสุขมากที่ได้กลับมาที่เนเธอร์แลนด์อีกครั้งนะครับการได้กลับมาบ้านเกิดถือเป็นเรื่องที่ดีเสมออย่างน้อยเขาก็ได้พูดภาษาดัตช์บ้างช่วงนี้และทุกวันนี้นะครับเขาก็ยังคงมีความสุขกับการอยู่ที่อังกฤษและได้คุมทีมลิเวอร์พูล เรื่องที่2นะครับชล็อตเปิดเผยว่าหากมีช่วงเวลาที่เขาสามารถพักตัวผู้เล่นหลักของทีมได้ เขาก็จะทำแบบนั้นเสมอนะครับสำหรับเขาแล้วนะครับผลการแข่งขันในเกมคืนนี้ไม่ว่าจะจบที่อันดับที่1หรือที่2นะครับก็ไม่ได้สำคัญแต่อย่างใดนะครับแต่เกมคืนนี้นักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ลงแข่งต้องเล่นกันอย่างเต็มที่และต้องพยายามเอาชนะทีม PSV ให้ได้นะครับและการตัดสินใจพักผู้เล่นหลักบางคนในทีมไม่ให้ลงเล่นเกมคืนนี้นะครับเป็นการตัดสินใจที่คำนึงถึงผลประโยชน์ในระยะยาวของทีมนะครับเรื่องที่3นะครับชล็อตพูดถึงทีม PSV ว่าแม้ซีซั่นนี้ PSV จะเก็บแต้มได้น้อยกว่าซีซั่นที่แล้วแต่ PSV ก็ยังคงเป็นทีมที่มีคุณภาพและสามารถยิงประตูได้มากมาย PSV นะครับในซีซั่นนี้จึงไม่ได้แตกต่างจากซีซั่นที่แล้วมากมายนัก เรื่องที่4นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสไตล์การทำทีมฟุตบอลของเขาและสไตล์การทำทีมของปีเตอร์บอสผู้จัดการทีม PSV นั้นคล้ายกันหรือเหมือนกันหรือไม่นะครับแต่สิ่งที่เขาเข้าใจก็คือปีเตอร์บอสชอบให้ลูกทีมเน้นการครองบอลพวกเขาไม่เล่นเกมรับแบบ low block เพื่อรอสวนกลับเวลาทีมคู่แข่งทำพลาดและไม่ปล่อยให้ผู้รักษาประตูสาดบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวพวกเขากล้าบิวอัพสร้างเกมขึ้นมาจากแดนหลังเขาคิดว่าแฟนบอล PSV ก็น่าจะมีความสุขที่ได้ปีเตอร์บอสมาคุมทีมเช่นกันเพราะปีเตอร์บอสทำผลงานได้ดีและทำทีม PSV ให้มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่นเรื่องที่5นะครับชล็อตเปิดเผยว่านักเตะที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมคืนนี้นะครับจะได้รับวันหยุดพักผ่อนในวันนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีลูกทีมของเขากลุ่มนั้นก็จะกลับมาฝึกซ้อมกับปกติเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชล็อตนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของกัคโปกันบ้างนะครับ เรื่องที่1นะครับกัคโปเปิดเผยว่าเกมคืนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากสำหรับเขานะครับเขาจึงรอลงเล่นเกมคืนนี้แทบไม่ไหวแล้วนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกแปลกๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะไม่เคยลงแข่งโดยใช้ห้องแต่งตัวของทีมเยือนมาก่อนดังนั้นเกมคืนนี้จึงเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาต้องอยู่ที่ห้องแต่งตัวฝั่งตรงข้ามอย่างไรก็ตามนะครับเขาหวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะทีม PSV ได้เรื่องที่2นะครับกัคโปหวังว่าแฟนบอลทีม PSV จะให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะครับเขาเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาและแฟนบอล PSV มีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงตั้งตารอพบปะกับแฟนบอล PSV ด้วยเช่นกันในเกมคืนนี้ เรื่องที่3นะครับกัคโปเปิดเผยว่าสาเหตุนะครับที่เขานะครับได้ลงเล่นเกมคืนนี้ แทนที่จะได้พักเหมือนเพื่อนร่วมทีมบางคนนะครับว่าเป็นเพราะเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับริวเขาไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับอีกทั้งเกมคืนนี้ชล็อตรู้ใจเขานะครับว่าเขาอยากลงแข่งกับทีม PSV มากด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เขาจึงได้ลงแข่งในเกมคืนนี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของกัคโปครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของปีเตอร์บอสผู้จัดการทีม PSV กันบ้างนะครับ เรื่องที่1นะครับปีเตอร์บอสนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้สถานการณ์ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วนะครับแม้พวกเขาต้องการแค่อีก1แต้มเพื่อผ่านเข้าสู่รอบเพย์ออฟนะครับแต่พวกเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ด้วยการเล่นฟุตบอลที่ดีที่สร้างความบันเทิงให้กับแฟนบอลนะครับตอนนี้นักเตะ PSV มีความมั่นใจมากนะครับแม้ต้องเจอกับทีมที่เก่งมากอย่างลิเวอร์พูลบางทีตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจเป็นทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในยุโรปและในโลกไปแล้วเรื่องที่2นะครับปีเตอร์บอสเปิดเผยว่าเขาชอบสไตล์การเล่นฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มากในฐานะแฟนบอลเขาดูลิเวอร์พูลลงแข่งบ่อยมากลิเวอร์พูลเล่นฟุตบอลกันได้ดีและอาร์เน่อ ชล็อตก็คุมทีมลิเวอร์พูลได้ดีมากๆการย้ายไปคุมทีมชั้นนำในต่างประเทศถือเป็นงานที่ยากมากๆของชล็อต เรื่องที่3นะครับปีเตอร์บอสเปิดเผยว่าเขารู้สึกแปลกใจมากนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่ซื้อนักเตะมากนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เลือกที่จะใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วบางทีนี่อาจเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบนะครับที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของปีเตอร์บอสกุนซือทีม PSV นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่การคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เน่อ ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้จากทาง The East Anfield นะครับ The East Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เน่อ ชล็อตน่าจะใช้ในเกมคืนนี้ไว้จำนวน2 line up ด้วยกันนะครับ line up ที่ 1 ก็ตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมิการ์ดนาโรควานซาและแบดลีย์กองกลางประกอบไปด้วยมอร์ตัน เอนโด และเอเลียสนะครับส่วนแผงกองหน้าประกอบไปด้วยกัคโป นูนเยส และเคียซ่านะครับ ส่วน line up ที่2นะครับที่ This is Anfield คาดการเอาไว้ก็ตามนี้เลยครับผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับกองหลังประกอบไปด้วยโรเบร์ตสัน เอนโด ควานซาและแบดลีย์กองกลางประกอบไปด้วยมอร์ตัน แมคคอนเนล และเอเลียสส่วนแผงกองหน้าประกอบไปด้วยกัคโป นูนเยส และเคียซ่านะครับนี่ก็เป็น2 line up ที่ทาง This is Anfield คาดการเอาไว้ว่าอาร์เนอร์ ชล็อตอาจจะใช้ในเกมคืนนี้ที่เจอกับทีม PSV นะครับก็อย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูล ลงแข่งในช่วงเวลา ตี 3 นะครับ ก็มาดูกันครับว่าเหล่านักเตะตัวสำรองและเหล่านักเตะดาวรุ่งนะครับจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในเกมคืนนี้นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่มีความกดดันแต่อย่างใดนะครับเพราะทีมลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับอาร์เน่อ ชล็อตก็ได้ออกมาย้ำแล้วนะครับว่าเขาต้องการนะครับให้ลูกทีมเล่นกันอย่างเต็มที่และหาทางเอาชนะทีม PSV ให้ได้นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันในเกมคืนนี้เวลา ตี 3 นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเนื้อหาในคลิปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ